ไม้มงคลค่ะ เรียกเงินเรียกทองนะคะนำความสิริมงคลนะคะ มาให้แก่ผู้ปลูกนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ ทำมาค้าขายขึ้นนะคะ คุณผู้ชมอุ้ยความหมายดีมากๆเลย รีบไปหามาปลูกเลยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนาะมาขยายพันธุ์แบบง่ายๆค่ะ จะไม่เน่านะคะ แล้วก็ติดเร็วค่ะ ประมาณนี้กากาเอานะคะ จุ่มลงไปเลยแช่ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าหามาเลี้ยงมากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์ตรงดอกของเขานะคะนั่นก็คือต้นนกน้อยนำโชคค่ะ ความหมายดีนะคะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ถ้าใครปลูกไว้ในบ้านนะคะ เรียกเงินเรียกทองค่ะ เป็นต้นไม้นำโชคนะคะนอกจากนำโชคแล้วยังให้ความสวยงามอีกต่างหากนะคะ แต่วิธีการชำหรือว่าขยายพันธุ์ต้นนกน้อยนำโชคเนี่ยเหมือนจะง่ายค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่ง่ายเลย มีเทคนิคง่ายๆมาแนะนำคุณผู้ชมค่ะว่าทำยังไงที่จะชำนกน้อยนำโชคนะคะ ให้ติดเร็วแล้วก็ไม่เน่าค่ะ วิธีไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามชม แล้วก็ไปทำพร้อมกันเลยจ้า มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือทรายค่ะคุณผู้ชม ทรายจะช่วยให้นกน้อยนำโชคของเรานะคะ ติดเร็วมากๆ ต้นไม่เน่าด้วยนะคะ นี่จะเป็นทรายบ้านนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีทรายบ้านใช้ทรายก่อสร้างได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ แต่ว่าต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าทรายก่อสร้างเขาจะมีความเค็มเยอะนะคะ ต่อไปค่ะกะปินะคะ ในกะปิก็จะช่วยกระตุ้นรากเร่งรากนั่นเองนะคะ มีสารไซโตซินินนะคะนี่ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ กระตุ้นให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำยาเร่งรากแบบง่ายๆแบบเร่งด่วนนะคะ ได้อุปกรณ์แล้วก็วัสดุในการชำแล้วนะคะ คุณผู้ชมขาดอยู่คือกิ่งพันธุ์นกน้อยนำโชคนั่นเอง ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดแล้วก็ไปเลือกนะคะ ว่าใช้กิ่งพันธุ์แบบไหนเขาถึงจะติดเร็วไม่เน่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกิ่งพันธุ์กันนะคะ เลือกแบบไหนนะคะ คุณผู้ชมเลือกที่กึ่งอ่อนกึ่งแก่ค่ะ คุณผู้ชมกลางๆพอประมาณนะคะ เขาจะติดง่ายนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่จิ๋มได้ละ เดี๋ยวจะเอากิ่งนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องตัดแบบว่าจำมิดเลยนะคะ คุณผู้ชมให้เลือกพอประมาณ เดี๋ยวจะชำให้ดูนะคะ เลือกได้กิ่งนี้แล้วนะคะ เขาจะมีข้อตานะคะ หากรรไกรมีดคมๆนะคะ หรือไม่ก็ กรรไกรตัดแบบนี้นะคะ ตัดใต้ข้อนิดนึง ก็จะเป็นยางปึ๊บ อุ้ยหล่นเลยนะคะ <laughs> ตัดเฉียงเฉียงนิดนึงค่ะนี่ แบบนี้ ได้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ให้ยางแห้งนิดนึงนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมมีน้ำยาเร่งรากก็แช่น้ำยาเร่งรากได้นะคะ ก็ให้ยางมันแห้งนิดนึงก่อน ก่อนอื่นเรามาทำน้ำยาเร่งรากกันแบบง่ายๆก่อนเลยนะคะ เตรียมน้ำเลยค่ะ ประมาณนี้ไม่ถึงครึ่งแก้วนะคะ อันนี้คือทำนิดเดียว แต่ถ้าคุณผู้ชมทำเยอะนะคะ ก็เพิ่มปริมาณไปนะคะ กะปินะคะ ประมาณ ปลายช้อน ประมาณนี้กะกะเอานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ สองช้อนแกงนี่แหละนะคะ ได้น้ำยาเร่งรากแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็นำกิ่งที่เราไปตัดมาเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ แห้งแล้วไม่มียางแล้วนะคะ จุ่มลงไปเลยแช่ไว้นะคะ ประมาณ ห้านาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเตรียมดินใส่กระถางกันที่จะเพาะนะคะ แล้วก็เตรียมดินเลยนะคะนำกาบมะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางนะคะ หรือว่าเป็นถ่านก็ได้ ถ้าเป็นกาบมะพร้าวคุณผู้ชมนำไปล้างสารเทนนินออกก่อนนะคะ กระถางก็ใช้เล็กๆก็พอค่ะ เพราะว่าเราจะทำการเพาะนะไม่ได้ปลูกนะคะ พอเขาโตแล้วเราค่อยขยับขยายนะคะ แล้วก็นำทรายที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปเลย ทรายเขาจะสะอาดนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็แน่นด้วย เวลาชำนกน้อยนำโชคเนี่ย มันจะไม่เน่านะคะ แล้วก็ติดเร็วค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มนิดนึง รอให้น้ำซึมลงไปนะคะ น้ำค่อยๆซึมลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดินแน่นค่ะคุณผู้ชม ได้แล้วเรียบร้อยนะคะนำกิ่งนกน้อยนำโชคที่แช่น้ำยาเร่งรากไว้เมื่อสักครู่นะคะ ปักลงไปเลย ไม่ต้องลึกมากนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม นี่แม่จิ๋มจะพาชำแบบเปิดนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจะทำการแบบอบก็ได้นะคะ ก็คือหาถุงนะคะ มาครอบถุงใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ก็ได้เช่นกันหรือว่าจะทำเป็นตู้อบก็ได้นะคะนี่จะเป็นแบบปิดนะคะเขาก็จะงอกเร็วเหมือนกัน แต่นี้เราทำแบบธรรมดาธรรมชาตินะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ คุณผู้ชมก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าชำแล้วนะคะ มันเน่าเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยละเขาจะค่อยๆเน่าทีละน้อยละน้อยนะคะ วางไว้ในที่ร่มการรดน้ำคุณผู้ชมไม่ต้องรดบ่อยนะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอค่ะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะที่ชำไว้แล้วเรียบร้อยค่ะที่ทำไว้ค่ะคุณผู้ชม
มาดูผลลัพธ์
อันนี้เป็นดินทรายนะคะ กระถางนี้ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แม่จิ๋มไม่ได้ตัดเลย ไม่ได้ตัดเป็นชิ้นสั้นๆ จริงๆเราสามารถตัดเป็นท่อนๆได้ แล้วก็ตอนนี้สังเกตง่ายๆว่ายังไงนะคะว่าเขาติดแล้ว นั่นก็คือจะมียอดใหม่ งอกออกมาแทงออกมาแบบนี้ค่ะเนี่ย ตามข้อต่างๆ อันนี้แสดงว่าติดแล้วค่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยนะคะ มีรากนะคะ เราสามารถ ขยาย ในกระถาง เราสามารถนำไปปลูกในกระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้กับดินอื่นได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะ ได้เช่นกันค่ะอันนี้เป็นดินสำหรับปลูกที่มีอินทรีย์วัตถุหน่อยนึงนะคะ แต่ควรที่จะมีทรายนะคะ อยู่ตรงกลางนิดนึง จะช่วยได้เยอะเลยทำให้รากเขาติดไวด้วยนะคะ นี่ก็เริ่มที่จะติดแล้วค่ะ นี่แม่จิ๋มตัดเป็นชิ้นสั้นๆนะคะเนี่ย ติดแล้วเหมือนกัน
ขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนั้นคือจากเมล็ดค่ะคุณผู้ชมลองไปสังเกตดูนะว่านกน้อยนำโชคของคุณผู้ชมนะคะ มีฝักมีลูกแบบนี้ไหมก็เรียกเป็นฝักนะคะเนี่ย เป็นกลมๆค่ะ หลังจาก พูดง่ายๆมันออกมาจากก้นของตัวนกนั่นแหละนะคะ เป็นฝักแบบนี้พอแก่ตัวไปนะคะ ตรงกาบ ตรงนี้ค่ะเขาก็จะปีออกเหมือนดอกบัวนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ด้านใน เราต้องคอยเฝ้าคอยสังเกตดูนะคะ เพราะว่าเมล็ดเขาจะหล่นง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นพอเห็นแบบปีนิดๆนะคะ รีบเด็ดเลย เด็ดแล้วก็นำไปฝังดินนะคะ ในกระถางที่เตรียมเพาะไว้นะคะ กบดินแบบบางๆค่ะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาก็งอกค่ะ นี่ต้นนี้นะคะมีอยู่สองฝักแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเริ่มที่จะแก่ตัวแล้วมันจะปีอะต้องคอยเฝ้าค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับการขยายพันธุ์
แล้วเอามานำฝังดินแบบนี้ เห็นไหมคะติดแล้วจ้า อันนี้จากเมล็ดค่ะนี่ จากเมล็ดก็ได้เช่นกันจ้า นี่จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคแบบง่ายๆนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ทุกคนเลย โดยที่ ต้นไม่เน่าเลยจ้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ดูแล้วง่ายมากเลยนะคะ แค่ทำตามที่แม่จิ๋มแนะนำเนาะคุณผู้ชมก็จะมีนกน้อยนำโชคเยอะๆหลายๆต้น รอดทุกต้นไม่เน่าแน่นอนค่ะ วันนี้คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้รอชมคลิปหน้าว่าแม่จิ๋มจะนำอะไรมาฝากนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ